ดูเนี่ยหอมซอยเขาก็ทำสะอาด แล้วสดๆใหม่ๆทุกวัน นี่ เมื่อก่อนอ่ะ
อันนี้เอาอีกตั้งอันเนี้ย
เอาเฉาก๊วยถ้วยหนึ่ง เมื่อก่อนฉันกินเสร็จฉันจะซื้อสิบถุงกลับบ้าน เอาไปแช่ตู้เย็นแล้วก็ไว้กินได้เป็นอาทิตย์เพราะว่าฉันน่ะ ไม่มีปัญญามาซื้อเข้าใจยัง เพราะของเขาอะอร่อยที่สุดในประเทศไทย เนี่ยใส่หอมซอยเยอะๆเนี่ยหอมเจียวเนี่ยอร่อยมากร้านร้านนี้เขาสะอาดเขาทำวันต่อวัน แล้วร้านเขาขายดี เป็นร้านดัง เพราะฉะนั้นการไปลงข่าวอะ ลงข่าวซีซัวแล้วไปขโมยภาพฉันเนี่ยกูเอามึงสามข้อหามึงติดคุกหัวโตเลยนะมึงเตรียมเงินประกันตัวด้วยนะ แล้วมึงอย่ามากราบตีนกูนะแม่ผมขอโทษรู้เท่าไม่ถึงการกูเอามึงเข้าคุกอย่างเดียว กูฟ้องเรียกค่าเสียหายอีกร้อยล้านเตรียมเงินไว้นะมึง เนี่ยมาดูเลยเนี่ยเจ้าของร้านเขาต้อนรับกูอย่างดีเลย กินอย่าเข้ามาสิบปีแล้วเพราะของเขาอร่อยที่สุดในประเทศไทย ไม่มีร้านไหนเขาไล่ฉัน ฉันไปแล้วดีใจ เนี่ยของเขาอร่อยที่สุดในประเทศไทย เนี่ยปอกเปี๊ยะเขาก็อร่อยปอกเปี๊ยะทอดอ่ะ หมูยอเขาก็อร่อย แบบติดหนังเขาทำเองเจ้านี้ อืม ปอกเปี๊ยะทอดก็ทอดใหม่ๆเลยอร่อย แล้วร้านเขาสะอาดน้องๆเขาน่ารักมนุษยสัมพันธ์ดี เขาบริการแม่ เขายินดีต้อนรับแม่เขาไม่เคยไล่แม่ไม่เคยติดป้าย แบบว่าห้ามฉันเข้ามากิน แล้วพวกมันไปลงข่าว กันทั้งประเทศมักง่ายไง กูรู้ว่าพวกมึงแข่งกันไง ต้องแข่งกันเพื่อเรตติ้งถ่ายข่าวใครเร็วที่สุดแต่มึงรู้ไหมว่ามึงไปลงข่าวไงมันทำให้กูเสียชื่อเสียง ทำให้คนเกลียดกู กูเอาเข้าคุกหมดนะแต่ละคนเนี่ย เนี่ยมากินได้คุณผู้ชมเนี่ยจานหนึ่งหกสิบพิเศษแต่ไข่เจ็ดสิบปลาเปี๊ยะทอดหกสิบหนังเนี่ย เนี่ยหมูยอหนังแล้วอร่อยที่สุดในโลก หกสิบ เฉาก๊วยยี่สิบห้าเองเนี่ยมีเมนูอยู่ตรงนี้ นี่ ชื่อร้านคุณแดงก๋วยจั๊บยวนหมูยอพริกใจดำอยู่ถนนพระอาทิตย์ วังหลังก็เจ้าเดียวกันใช่ไหมลูกวังหลังอะเจ้าของเดียวกันวังหลัง มาได้เลยครับเปิดทุกวัน เก้าโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งมาเลยอร่อยที่สุดในประเทศไทย สลิมดิ้งไทยทีชาไทยไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วนะคะหกสิบซองนะคะหกห่อสามพันไม่ขายขายพันเดียวหกสิบซองหกสิบแก้วสิบห่อห้าพันไม่ขายขายแค่พันห้า ชงได้ร้อยซองร้อยแก้วสิบสี่ห่อเจ็ดพันไม่ขายขายแค่สองพันชงได้ร้อยสี่สิบซองร้อยสี่สิบแก้วสามสิบห่อสี่พัน นะคะชงได้สามร้อยซองสามร้อยแก้วสนใจโทรมาเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองและไลน์มาเลยค่ะ แอท ลีน่า ดอท แก๊งไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ ส่วนอันนี้นะคะสลิมดิ้งเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวค่ะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วนะคะหกห่อนะคะสามพันไม่ขายขายแค่พันเดียวส่งฟรีชงได้หกสิบซองหกสิบแก้วสิบห่อห้าพันไม่ขายขายแค่พันห้าส่งฟรีชงได้ร้อยซองร้อยแก้วสิบสี่ห่อนะคะเจ็ดพันไม่ขายขายแค่สองพันส่งฟรีชงได้ร้อยสี่สิบซองร้อยสี่สิบแก้วสามสิบห่อนะคะหมื่นห้าไม่ขายขายแค่สี่พันส่งฟรีนะคะส่งได้สามร้อยซองสามร้อยแก้วสนใจโทรมาเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยค่ะ แอท ลีน่า ดอท แก๊งไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ อันนี้นะคะสลิมดิ้งไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วค่ะห้าร้อยไม่ขายขายสิบเอ็ดบาทห้าร้อยไม่ขายขายสิบเอ็ดบาทโปรสิบเอ็ด สิบเอ็ดนะคะโปรสิบเอ็ด สิบเอ็ดค่ะอันนี้สลิมดิ้งเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรปลาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดัน